คลอดลูกได้สามเดือนแล้วกินไฟเบอร์ได้ไหมคะแม่โบสมมติว่าคุณแม่ต้องการกินเพื่อวัตถุประสงค์คือขับถ่ายง่ายขับถ่ายดีอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะมามองหานะคะเนาะผักผลไม้ก็ได้เพราะว่าผักผลไม้เองนะคะก็จะมีเป็นไฟเบอร์ใยอาหารจากธรรมชาติถ้าสมมติว่าตระกูลผักก็ยกตัวอย่างเช่นผักนะคะเนาะบรอกโคลีมะขามพรุนอ่าน้ำน้ำพรุนน้ำแอปเปิลน้ำลูกแพรอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะส่วนผลไม้ก็ยกตัวอย่างเช่นส้มกีวีแก้วมังกรกล้วยอ่าอะไรพวกนี้นะคะก็จะช่วยกระตุ้นการขับถ่ายน้ำนะคะ สองถึงสาม ลิตรต่อวันแล้วก็อย่าลืมนะคะขยับเขยื้อนร่างกายนะคะแล้วก็นั่งส้วมให้เป็นเวลานะคะเหล่านี้ก็จะช่วยกระตุ้นการขับถ่ายหรือคุณแม่ค่ะจะมองหาเป็นพรีไบโอติกโปรไบโอติกหรือว่าโพสไบโอติกก็ได้เหล่านี้จะเป็นใยอาหารจากธรรมชาตินะคะเนาะจะเป็นตัวช่วยที่แบบเพิ่มปริมาณนะคะจุลินทรีย์ในลำไส้ของเรานะคะเนาะแล้วก็ทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้ของเรานะคะมีอาหารที่จึ้งมากแล้วก็จะได้ทำงานได้อย่างเต็มศักยภาพอันนี้ก็คือสามารถที่จะทานได้แต่ว่าเราจะต้องเลือกดูว่ามีความน่าเชื่อถือมีอย.มีความปลอดภัยนะคะเนาะอ่าหรือถ้าแบบจะไม่ทานก็คือทานอ่าที่แม่โบได้ให้คำแนะนำไปในข้างต้นอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเนาะอ่ะ